คอลัมน์ ทรรศนะ แด่อาจารย์สุธี ประศาสน์เศรษฐ หลังออกจากห้อง ไอซียู เมื่อเกือบ 2-3 ปีที่แล้ว หนึ่งในผู้ที่โทรศัพท์ไปให้กำลังใจ ไปเชียร์ให้สู้ๆเข้าไว้ ก็คือดร.สุธี ประศาสน์เศรษฐ ผู้ที่แนะนำตัวเองด้วยสำเนียงติดตลกมาทางโทรศัพท์ ว่าโทรมาจากดร.แมลงสาบ ตัวละครในนวนิยาย เรื่องการผจญภัยของแมลงสาบ ที่อันตัวข้าพเจ้าเองได้รจนาเอาไว้เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว ส่วนใครที่อยากรู้รายละเอียดว่าดร.แมลงสาบกับดร.สุธี ประศาสน์เศรษฐมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันในแบบไหน ลักษณะไหน คงต้องขออนุญาตให้ไปหาอ่านเอาเองก็แล้วกัน แต่เอาเป็นว่าด้วยความสนิทสนม คุ้นเคย โดยเฉพาะในแง่ของความคิด ความอ่าน ที่บรรดานักคิดนักวิชาการบางราย ท่านให้ความเมตตาในการชี้แนะ ชี้นำ แลกเปลี่ยน ให้ข้อสังเกต ช่วยวิเคราะห์ สังเคราะห์ ให้กับตัวเรามาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นระดับดร.สุธี ประศาสน์เศรษฐ ดร.ณรงค์เพชรประเสริฐ ดร.ปรีชาเปี่ยมพงษาร หรือดร.วิวัฒน์ชัยอถากร เป็นต้น รวมทั้งอีกหลายต่อหลายราย จึงช่วยให้มีโอกาสรู้โน่น รู้นี่ รู้สิ่งที่ควรรู้ และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ให้กับผู้อ่านในการคิด การเขียนของผู้ที่เติบโตมาจากนักข่าวธรรมดาธรรมดาอย่างตัวเราได้มั่ง สำหรับดร.สุธีหรืออาจารย์สุธีนั้น ท่านมีอะไรพิเศษไปกว่าด็อกเตอร์โดยทั่วไปอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ ตรงที่ท่านมักจะอัปเดตบรรดาแนวคิด ทฤษฎียุคใหม่ สมัยใหม่ มาบอกเล่า90 ให้พอรู้ๆว่าบรรดานักคิด นักวิชาการในระดับโลก เขาคิดกันอย่างไร กำลังมุ่งไปในทิศไหน ทางไหน โดยเฉพาะในโลกที่ต่างก็เต็มไปด้วยปัญหานานาประการ เต็มไปด้วยการต่อสู้ ขัดแย้ง ทั้งในแง่การเมือง เศรษฐกิจ สังคม ตลอดไปจนความคิดความอ่านของบรรดาผู้คน กลุ่มคนอันหลากหลายที่ต่างก็ต้องการเรียกหาความถูกต้องเป็นธรรม ความยุติธรรม ความเสมอภาค ภราดรภาพ เสรีภาพ หรืออะไรต่อมีอะไรไปด้วยกันทั้งสิ้น คำพูดแปลกๆที่ตัวละครอย่างดร.แมลงสาบเอ่ยขึ้นมาในนวนิยายเรื่องการผจญภัยของแมลงสาบ ที่ได้เขียนเอาไว้เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว อย่างคำว่าช่วงยาวของทุนนิยม เอาเข้าจริงๆแล้วก็คือคำพูดของดร.สุธี ประศาสน์เศรษฐโดยตรงเองนั่นแหละ ที่ได้พยายามอธิบายถึงความยืนยงคงทนของระบบเศรษฐกิจที่ถูกขับเคลื่อนด้วยกิเลสและความโลภหรือความไม่พอเพียง อันไม่เพียงแต่สามารถเอาชนะระบบเศรษฐกิจที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เกิดความถูกต้องเป็นธรรม ความเสมอภาค ยุติธรรมของพวกสังคมนิยมทั้งหลาย แต่ยังทำให้บรรดาพวกสังคมนิยมในแต่ละชนิดแต่ละประเภท ถึงกับต้องดิ้นรนหาทางปรับตัวให้สอดคล้องไปกับทุนนิยมจนโลกทั้งโลกต่างต้องกลายเป็นโลกแห่งทุนนิยมไปด้วยกันทั้งสิ้น แม้อาจผิดแผกแตกต่างกันไปบ้างเล็กๆน้อยๆเช่นทุนนิยมเผด็จการแบบจีนๆหรือทุนนิยมมาเฟียแบบรัสเซียหรือไม่เพียงใดก็แล้วแต่ ด้วยเหตุนี้ การมีชีวิตอยู่ในโลกที่ได้กลายเป็นทุนนิยมไปแล้วแบบทั้งสิ้นทั้งพวงของผู้ที่ยังคงให้ความสำคัญต่อความถูกต้องเป็นธรรมความยุติธรรมหรือต่อเสรีภาพเสมอภาคภราดรภาพทั้งหลายมันจึงเป็นเรื่องไม่ง่ายเรียกว่าออกจะน่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ายากฉิบหายเหนื่อยฉิบหาย โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่พยายามยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้อย่างไม่คิดจะเปลี่ยนแปลไปอื่นอย่างอาจารย์สุธีประสาทเศรษฐ์หรือดร.แมลงสาบผู้นี้นี่เอง เมื่อต่างต้องเจอเข้ากับช่วงยาวแห่งทุนนิยมที่แทบไม่รู้ว่าจะมีโอกาสสิ้นสุดยุติในตอนไหนเมื่อไหร่หรืออย่างไร ดังนั้น การลาละสละไปจากโลกใบนี้ของอาจารย์สุธีประสาทเศรษฐ์จึงอาจถือเป็นโชคดีเอามากๆเป็นการปลดปล่อยไปจากสิ่งอันไม่พึงปรารถนาทั้งหลายจากโลกที่กำลังถูกขับเคลื่อนด้วยกิเลสความโลภและความไม่รู้จักพอ แม้ว่าความถูกต้องเป็นธรรมความยุติธรรมเสมอภาคเสรีภาพภราดรภาพมันยังไม่ได้อุบัติขึ้นมาอย่างเป็นจริงเป็นจังดำรงคงอยู่อย่างมั่นคงถาวรตามความปรารถนาและความต้องการของบรรดาชาวสังคมนิยมทั้งหลาย แต่การคงความมุ่งมั่นดังกล่าวเอาไว้อย่างชนิดไม่มีวันเสื่อมคลาย อันนี้นี่แหละ ที่น่าจะทำให้ด็อกเตอร์แมลงสาบหรืออาจารย์สุธีประสาทเศรษฐ์ของเราท่านน่าจะมีโอกาสได้พบกับความสุขความสงบสันติภาพสันติธรรมความยุติธรรมเสรีภาพเสมอภาคและภราดรภาพจวบชั่วกัลปาวสานณสถานที่แห่งหนึ่งแห่งใดที่ไม่ใช่ภายในโลกใบนี้หรือออกไปทาง โชคดีที่ตายก่อนไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไม่ต้องเสียเวลาสู้ๆใดๆอีกต่อไป